ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กระผมนายนัทนะครับ มารายงานตัวนะครับ หรือที่ฉายาในวงการเขาเรียกกันว่าป๋านัท ซัดโต๊ะนะครับมา เน้นไปเลยครับเทคนิคของกระผมนะครับ เน้นไปที่การยกสล็อตในเครือข่ายของสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับ มาแล้วแล้วก็นี่เลยครับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับ มีโปรทุกวันนะเว็บเนี้ยตามมาเล่นด้วยกันเลยนะครับ มีทั้งโปรวันจันทร์วันอังคารโปรวันพุธโปรวันพฤหัสวันศุกร์โปรวันเสาร์วันอาทิตย์โอ้โหโปรมันอะไรจะขนาดนั้นเยอะแยะมากมาย และยังมีโปรวันเกิดอีกนะโหพลาดได้ไง ถ้าอย่างนั้นนะครับ ทักไปได้เลยที่ @sure8989 นะครับ @sure8989 จำง่ายขนาดนี้กดง่ายขนาดนี้จัดไป วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับ Nugget Hunter นะครับ เกมเหมืองทองคำเหมือนเดิมคราวที่แล้วนี่ จัดไปหนักๆ บอกแล้วเกมนี้นะ ข้อดีของเกมนี้นะ คือถ้าได้เข้าเหมืองเมื่อไหร่นะ รับรองไม่ต่ำกว่า 4 หลักเล่นเบาๆเนี่ย bet ครั้งละ 10 บาท 15 บาท ครั้งละ 20 เนี่ย โอ้โห ถ้าได้เข้าเหมืองเมื่อไหร่ รับรองจริงๆ 4 หลักสบายๆนะครับ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว เพราะมันโอ้โหทั้งโจ๊กเกอร์ ทั้งตัวฟรีตัวอะไร โอ้ยเต็มไปหมด อ้าวมา เริ่มเลยเบาๆเบาๆ เริ่มที่ตั้ง bet ไปเลย ลายละ 20 ตังค์นะครับ รวมแล้วเท่ากับ 50 ลายเท่ากับ 10 บาทต่อครั้งต่อการโยก 1 ครั้งนะ ดูหน้าสล็อตด้วยนะว่ามันมาหรือยัง ถ้ามันมาแล้วมันเริ่มมาก็เพิ่ม bet ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม้เริ่มมาไม้เริ่มมา เดี๋ยวรอดูก่อน วันนี้เราเข้ามาด้วยทุน 500 นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงในวันนี้ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ให้กระผมด้วยนะครับ ป๋านัท ซัดโต๊ะนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้ หน้าเริ่มมานะหน้าเริ่มมาหน้าเริ่มมาเนี่ยมาสองอันละมาสองอันละมาอีกมาอีกโอ้โหมาสองอัน หน้าสล็อตนี่สวยหลายทีนะ เนี่ยเห็นไหมเริ่มมาเรื่อยๆยั่วมันยั่วมัน เรายังจะไม่ปรับ bet นะเรายังไม่ปรับ bet นะยั่วมันก่อน ให้มัน ขึ้นมาก่อน ยังมองไปก่อนมองไปก่อนหมาแล้ว2อันอ้าวอย่างเงี้ยปรับเลยนี่เห็นไหม มา ปรับ bet ขึ้นไปเป็น15 บาทต่อครั้งนะครับลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ยั่วมันมาไหมมาไหมไม่มาเดี๋ยวปรับลง นี่มีเทคนิคนะ ปรับ bet ขึ้นปรับ bet ลงนะครับให้ เกมมันงง ให้ระบบเกมมันงงมันจะได้ปล่อยเรามา หมาอีกหนึ่งแล้วโอ้ยมาสองเอา ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะเวนี้นะ เนี่ยไม้เริ่มขึ้นเห็นไหมไม้นี่คือโบนัสนะมาแล้วหนึ่งโอ้มาสองเห็นไหม ถ้าสามอันเมื่อไหร่นี่เข้าไปลุ้นเลยนะว่าจะได้ก้อนทองเท่าไหร่ ใช้ได้ ยั่วมันอีกหน่อยเอาลงหน่อยยั่วมันยั่วมัน อย่าเพิ่งให้มันเห็น ไม่ตั้ง auto ด้วยนะไม่ตั้ง auto spin ด้วยนะรอก่อน มาไหมมีมาไหมมีไม้มาไหม มีไม้เข้า bonus stage ไหมเอาไม่มามาเริ่มมาไปเลยเอาไป เปลี่ยน bet เป็นครั้งละ20แล้วนะครับตอนนี้ มาลุ้นกันนี่พอครั้งละ20นี่มาเลยนะเริ่มขึ้นเอามาละ2 2แล้ว2เห็นไหม2มาดิมา ติดทุกรอบนะมีไม้มาติดทุกรอบนะมา2แล้ว2มาแล้ว1 2มาแล้วเรียบร้อย เข้าเมือง อ้าวมาตัวไหนเป็นโจ๊กเกอร์ครับ นี่โจ๊กเกอร์ เป็นนี่เฮียใส่หมวกนี่นะโจ๊กเกอร์นะเป็น Y นะเป็น Y เขาเรียกเป็น Y เฮียบ๊อบเขาเรียกเฮียบ๊อบ1 2 3 4 5 6 7 8เฮียบ๊อบ เป็น Y ของเรานะครับได้มา8ครั้งนะมาดู8ครั้งได้เท่าไหร่มาไม่เป็นไรสู้ มาแล้วอัลต้าวินเริ่มบอกแล้ว ถ้าได้เข้าตรงนี้นะรับรองทะลุพัน ทะลุ4หลักแน่นอนเห็น4หลักแน่นอนนะครับ นี่เบาเบาเบา มา ดูกันว่าจะเป็นยังไง ค่อยๆดูเลย นี่เมื่อกี้4ลายอ่ะ นี่1ลาย นี่1ลาย เบาๆเบาๆ1ลายเบาๆ โอ้3ลาย นี่เข้า3ลายพร้อมกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เลยเสียดาย มาแล้ว1ลาย2ลาย ครั้งสุดท้ายเลยเอาแต่ก็พันแล้ว โอ้โหอันนี้ถ้าจะได้โอ้ mega win นี่ไง22ลายครับ คูณไปเหอะ22ลายมาเน้นๆ ไปแล้วทะลุทะลวงไปแล้วไปแล้ว22ลายชนะ เข้าวิน22ลายครับ มาดูกันจะไปเท่าไหร่นะ22ลาย 1,500 ได้ไหมทะลุไปแล้ว ใช้เงิน20บาททะลุไปแล้ว ไปแล้ว 1,800 แล้ว โอ้โห โอ้โหมันตักการตา 2,000 แล้วจ้า เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่หยุดเว้ย เนี่ย22ลายครับ ได้มา 2,210 บาทนะครับแม่เยี่ยม รออะไรอย่างเงี้ย ออกสิ รออะไรใช่ป่ะ เข้ามาอย่างนี้นะครับ กำไรกันเน้นๆนะ เข้ามาแค่500 ออก 2,290 นะครับ ใช้เงินเบ็ดแค่ครั้งละ 20 นะ โห คิดดูดิ คุ้มขนาดนี้มีที่เดียวนะครับ @sure8989 นะครับ อย่าลืมทักไปเลยนะครับ มาเชื้อเชิญมาเล่นเว็บเดียวกันนะครับ @sure8989 ยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับ แล้วอย่าลืมช่วยกัน Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ